นาย UNEED ภูมิใจเสนอ No One Will Save You เรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่ตลอดเวลาเธอก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านตามลำพัง แต่ทว่าอยู่มาวันหนึ่ง บ้านของเธอนั้นกลับถูกใครบางคนที่ไม่ได้รับเชิญ บุกเข้ามาที่ด้านใน ก่อนที่เธอจะพบว่ามันก็ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นเอเลี่ยนจากต่างดาว ที่ทำให้ชีวิตของเธอนั้นต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เรื่องราวนี้หนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่เด็กสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าบลินที่เธอนั้นก็พักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ตามลำพัง ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าตัวของนางเอกนั้น เธอก็จะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน เลยต้องใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนแห่งนี้อย่างโดดเดี่ยว ซึ่งนั่นมันเลยทำให้เช้าวันต่อมาพอนางเอกสังเกตเห็นสนามหญ้าของเธอที่หน้าบ้าน ที่มันก็มีหญ้าตายกลายเป็นสีเหลือง ที่มันก็เป็นลักษณะสัญลักษณ์รูปวงกลม เธอตัดสินใจลากสายยางมาลดน้ำก่อนที่ขับรถเข้ามาที่ด้านในเมือง แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าชุมชนที่นางเอกอาศัยอยู่นั้น มันก็จะไม่มีใครที่อยากจะพูดคุย หรือคบหาเธอเป็นเพื่อนเลย แม้แต่สักคนเดียว จึงทำให้วันนี้เธอก็เลยมานั่งคุยกับหลุมฝังศพของแม่ตัวเอง และเขียนจดหมายถึงเพื่อนซีในวัยเด็กที่ชื่อว่ามอสคอลลิน และหลังที่เธอกลับเข้ามาที่ด้านในบ้านพร้อมกับทำกิจกรรมทุกอย่างที่เธอชอบตามลำพัง ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าชีวิตที่โดดเดี่ยวของนางเอกในแต่ละคืนนั้น มันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ทว่าคืนวันดีกว่านี้เอง ชีวิตของเธอมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป เมื่อหลังที่เธอปิดไฟเข้านอนแล้ว จู่ๆไฟภายในห้อง พร้อมกับเสียงเพลงจากเครื่องเล่นที่อยู่ด้านล่าง มันก็กลับเปิดขึ้นเอง และหลังที่มันดับลง มันก็จะมีเสียงบางอย่าง ดังจากที่ด้านนอกประตูบ้าน และสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวไปมากกว่านั้นทันทีที่นางเอกตัดสินใจ เดินลงจากบันไดเพื่อจะลงมาดูที่ด้านล่าง เธอกลับพบว่าประตูบ้านของเธอนั้น มันก็ถูกเปิดออก ก่อนที่พบว่ามันก็มีใครบางคน บุกเข้ามาที่ด้านในบ้านของเธอ และด้วยความตกใจกลัวอย่างสุดขีด จึงทำให้ตัวของเธอนั้นก็เลยรีบวิ่ง กลับเข้าไปที่ด้านในห้องนอน ก่อนที่มุดซ่อนตัวแอบอยู่ใต้เตียงนอนของเธอ และพอเธอรู้ว่าไอ้ตัวที่เข้ามาในบ้านของเธอนั้น มันก็ไม่ใช่มนุษย์ เพราะด้วยลักษณะของขาที่มันก็ผิดแปลกออกไป มันก็ยิ่งทำให้นางเอกนั้นเธอก็ต้องช็อกและหลังที่มันปีนออกไปจากหน้าต่างที่ห้องนอนของเธอแล้วนางเอกเธอก็รีบวิ่งลงมาที่ด้านล่างเพื่อรีบปิดประตูบ้านของเธอแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าในจังหวะที่เธอกำลังคิดที่หยิบโทรศัพท์โทรแจ้งเรื่องนี้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทันใดนั้นข้าวของภายในบ้านของเธอมันก็ขยับเคลื่อนไหวไปมาก่อนที่จะสิ่งลึกลับตัวนี้มันจะค่อยๆเดินเข้ามาพร้อมกับวางหูโทรศัพท์ลงในตำแหน่งเดิมและค่อยเดินตรงมาหาทางด้านนางเอกก่อนที่มันจะโผล่หัวของมันให้นางเอกได้รู้ว่ามันก็ไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นเอเลี่ยนจากต่างดาวซึ่งพอเห็นแบบนี้ด้วยความตกใจกลัวนางเอกเธอก็เลยพยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอดและในขณะที่มันก็กำลังใช้พลังจิตลากดึงนางเอกไปเธอก็เลยใช้จังหวะนี้ใช้ของที่อยู่ในมือของเธอปักเข้าที่หัวของมันจนตัวเอเลี่ยนตัวนี้มันก็ล้มลงนอนกองกับพื้นและพอถึงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นพอแสงแดดสอดส่องผ่านเข้าประตูบ้านมากระทบร่างของเจ้าเอเลี่ยนที่นอนตายอยู่ที่พื้นจึงทำให้นางเอกนั้นเธอก็เลยต้องรวบรวมความกล้าก่อนที่จะหาผ้ามาคลุมร่างของมันเอาไว้พร้อมกับเดินมาหมุนเบอร์โทรศัพท์แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ไม่ว่าจะสัญญาณโทรศัพท์หรือระบบไฟฟ้าภายในบ้านมันก็เกิดขัดข้องซึ่งนั่นมันก็รวมถึงระบบไฟภายในรถยนต์ของเธอด้วยเช่นกันจึงทำให้ตัวของเธอนั้นก็เลยต้องตัดสินใจที่จะกลับเข้ามาที่ด้านในบ้านเพื่อมาอาบน้ำล้างคราบเลือดออกก่อนที่เธอจะรีบปั่นจักรยานขี่ออกมาตามทางและพอเธอพบว่ารถไปรษณีย์คันหนึ่งที่มันก็พลิกคว่ำอยู่ที่กลางถนน และพอเธอเดินเข้ามาดูตรงบริเวณที่เกิดเหตุจึงทำให้นางเอกเธอก็เลยพบกับร่องรอยของหญ้าที่มันก็ตายที่มันก็มีลักษณะเป็นรูปวงกลมที่ดูเหมือนกับสนามหญ้าที่หน้าบ้านของเธอแถมตอนนี้มันก็เริ่มกระจายไปทั่วทั้งชุมชนของเธอแล้วจึงทำให้นางเอกนั้นก็เลยรีบเดินทางเข้ามาที่ด้านในเมืองเพื่อมาแจ้งเรื่องที่เธอพบเห็นนั้นกับทางด้านผู้กำกับจิมคอลลินแต่พอเธอเปิดประตูเข้ามาที่ด้านใน เธอก็กลับถูกผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งถุยน้ำลายใส่หน้าก่อนที่เธอคนนี้จะเดินกลับออกไปซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าแม้แต่กระทั่งในสถานีตำรวจแห่งนี้มันก็ไม่มีใครอยากพูดหรือพบปะกันนางเอกเลยแม้แต่สักคนเดียวจึงทำให้เธอนั้นก็เลยเลือกที่เดินกลับออกมาก่อนที่ร้องไห้ไม่ยอมหยุดและพอทางด้านนางเอกเธอเห็นรถประจำทางคันหนึ่งขับผ่านเธอไปจึงทำให้ตัวของเธอนั้นก็เลยปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างก่อนที่จะหาหมวกและแว่นตาดำมาสวมใส่พร้อมกับเดินขึ้นมาที่ด้านบนรถประจำทาง แต่พอเธอถอดแว่นออกเธอก็ถูกขนส่งไปรษณีย์ที่ตอนนี้เขาก็ถูกบางอย่างสิงร่างเอาไว้แถมเขาก็ยังเที่ยวไล่ฆ่าปิดจ็อบผู้โดยสารทุกคนก่อนที่พยายามคลานเข้ามาเพื่อหวังจะทำร้ายทางด้านนางเอกและหลังที่เธอรีบวิ่งหนีลงมาจากรถประจำทางคันนี้และเดินมุ่งหน้ามายังสถานที่แห่งหนึ่งที่มันก็เป็นสุสานที่ฝังร่างของเพื่อนสนิทอย่างทางด้านมอสคอลลินเพื่อนสนิทของเธอที่ตายจากไปตั้งแต่ตอนที่เธอก็อายุแค่12ปีเท่านั้น และทันใดนั้นก้อนเมฆที่อยู่บนท้องฟ้ามันก็ดูเปลี่ยนไปแถมมันก็ยังมีอะไรบางอย่างเคลื่อนตัวมาที่เธอกำลังยืนอยู่อย่างรวดเร็วและพอนางเอกวิ่งหนีลงมาที่ด้านในและพบว่าเพื่อนบ้านของเธอต่างก็กำลังเดินออกมาที่ลานสนามหญ้าพร้อมกับชูมือขึ้นไปที่ด้านบนเพื่อรับพลังงานบางอย่างที่อยู่บนท้องฟ้าและพอเธอเห็นว่าที่บริเวณต้นของชายคนหนึ่งมันก็มีตัวอะไรบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ก่อนที่จะสิ่งนี้ที่มันสิงร่างของชายคนนี้อยู่มันก็จ้องมองมาที่ตัวของเธอซึ่งพอเห็นแบบนั้นมันทำให้เธอก็เลยรีบวิ่งหนีกลับเข้ามาที่ด้านในบ้านก่อนที่เธอจะตัดสินใจค่อยๆทำการเปิดผ้าคลุมที่คลุมร่างของเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้เอาไว้ออก จึงทำให้ตัวของเธอนั้นรู้ทันทีว่าไอ้ตัวที่อยู่ในร่างของเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้มันก็ได้หนีออกจากร่างกายของมันออกไปจากบ้านของเธอแล้วซึ่งมันอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทุกคนในชุมชนของเธอนั้นพวกเขาก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปและพอฟ้ามืดลงมันก็ดูเหมือนกับว่าบางสิ่งที่อยู่ด้านนอกมันก็ปล่อยลำแสงอะไรบางอย่างออกมาก่อนที่มันจะพยายามบุกเข้ามาที่ด้านในพร้อมกับเอาร่างเอเลี่ยนที่นอนตายอยู่ที่ด้านในบ้านกลับออกไปด้วยก่อนที่มันจะส่งให้เอเลี่ยนอีกตัวให้เข้ามาตามล่าหานางเอกต่อและทันทีที่มันเจอเธอมันก็พยายามใช้พลังจิตของมันทำการแย่งของที่อยู่ในมือของนางเอกพร้อมกับส่งเสียงกรีดร้องก่อนที่มันจะพุ่งจู่โจมเธอจนทำให้ตัวนางเอกนั้นก็ต้องตัดสินใจใช้ปากกัดเข้าไปที่แขนของเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้ก่อนที่ใช้น้ำร้อนที่เธอต้มทิ้งเอาไว้ราดเทใส่ไปที่ตัวของมันแต่ทว่าไอ้เจ้าเอเลี่ยนพวกนี้มันก็ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวก่อนที่เจ้าเอเลี่ยนอีกตัวที่พยายามทำท่าทางแปลกๆพร้อมกับจ้องมองมาที่เธอด้วยความดุร้ายและพอทางด้านนางเอกจนมุมเธอตัดสินใจที่ใช้ไม้แหลมแทงเข้าไปที่บริเวณหัวไหล่ของมันก่อนที่เธอจะพยายามรีบหนีออกมาที่ด้านนอกแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าเธอก็กำลังหนีเสือป่าจระเข้เมื่อตัวของเธอก็ถูกคนส่งไปรษณีย์ที่ถูกพวกเอเลี่ยนสิงอยู่ทำการจับตัวพร้อมกับลากตัวของเธอออกมาส่งให้กับเจ้าเอเลี่ยนอีกตัวที่กำลังส่งซิกพยายามพูดบอกบางอย่างกับยานอวกาศที่อยู่ด้านบนที่มันนั้นก็กำลังปล่อยแสงดูดทุกสิ่งอย่างที่อยู่บริเวณแถวนั้นให้กลับขึ้นมาที่ด้านในบนยานของมันจึงทำให้นางเอกเธอก็เลยใช้จังหวะนี้รีบทำการถีบคนส่งไปรษณีย์ให้เข้าไปที่ด้านในลำแสงนั้นก่อนที่รีบวิ่งหนีออกไป แต่ทว่าไอ้เจ้าเอเลี่ยนตัวใหญ่ตัวนี้มันก็ยังไม่ลดความพยายามในการตามไล่ล่าทางด้านนางเอกจึงทำให้ตัวของเธอนั้นก็เลยตัดสินใจหล่อให้มันเข้าไปที่ด้านในรถของเธอก่อนที่ทำการตัดสายน้ำมันรถพร้อมกับทำการใช้ไฟแช็กจุดไฟก่อนที่รถคันนี้มันจะระเบิดไหม้ไปพร้อมกับเจ้าเอเลี่ยนตัวบิ๊กเบิ้มและในขณะเดียวกันนั้นเองแสงจากยานอวกาศที่อยู่ด้านบนมันก็ค่อยๆตามไล่ล่าทางด้านนางเอกไป ก่อนที่ส่งให้เจ้าเอเลี่ยนอีกตัวให้ตามเข้ามาที่ด้านในไล่ล่านางเอกต่อพร้อมกับปล่อยลำแสงสีแดงทำการฟีดร่างกายทางด้านนางเอกเอาไว้จนตัวของเธอก็ติดกับพื้นเพดานที่ด้านในบ้านพร้อมกับค่อยเดินเข้ามาที่ด้านในและพยายามสำลอกบางอย่างออกมาจากปากของมันก่อนที่เจ้าพาหะตัวนี้จะค่อยเคลื่อนที่พุ่งตรงใส่เข้ามาที่ด้านในปากของนางเอกและหลังที่ภาพตัดไปภาพก็ตัดไปที่เช้าวันต่อมาพอนางเอกเธอฟื้นตื่นขึ้นในตอนเช้าบนเตียงนอนของเธอ เธอก็ร้องกรีดลั่นด้วยความตกใจกลัวแบบสุดขีดแต่พอเธอเดินลงมาที่ด้านล่างและพบว่าทุกอย่างภายในบ้านของเธอนั้นมันก็ปกติมันก็ไม่ได้พังเสียหายเหมือนกับสิ่งที่เธอเห็นเมื่อคืนเธอก็เลยคิดว่าตัวของเธอนั้นก็อาจจะแค่ฝันไป แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าทันทีที่เธอเห็นภาพของเพื่อนในวัยเด็กของเธอโผล่เข้ามาที่ด้านหน้าและประโยคแรกที่นางเอกเธอพูดออกมานั้นนั่นก็คือฉันขอโทษนะมอสเพราะเธอก็รู้ว่าสิ่งที่เธอเห็นทั้งหมดเกี่ยวกับเพื่อนสนิทของเธอมันก็คือภาพลวงตาก่อนที่เธอตัดสินใจ ใช้มือของเธอพยายามดึงไอ้เจ้าพาหะที่อยู่ด้านในปากของเธอนั้นออกมาและกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงอีกครั้ง ก่อนที่ยานพวกเอเลี่ยนมันจะปล่อยลำแสงลงมาที่ด้านล่างพุ่งตรงมาที่พาหะตัวนี้และมันก็ดูเหมือนกับว่ายานเอเลี่ยนจากต่างดาวมันก็ไม่ได้มาที่บ้านของนางเอกหลังเดียวเท่านั้นแต่ตอนนี้มันก็กระจายตัวไปทั่วทั้งเมืองที่เธออาศัยอยู่และหลังที่นางเอกเธอวิ่งหนีเข้ามาที่ด้านในป่าเธอก็กลับเจอร่างมนุษย์ที่เหมือนกับร่างโคลนนิ่งของเธอก่อนที่ร่างนี้มันจะใช้ของแหลมแทงเข้าที่บริเวณลำตัวของนางเอกแต่ด้วยความที่ตัวของเธอนั้นก็โหดและก็เจ๋งกว่านางเอกเธอก็เลยใช้มีดพกจัดการแทงปิดจ็อบที่ของร่างโคลนตัวนี้จนมันก็ต้องตายไปในที่สุดและหลังที่ตัวของนางเอกนั้นถูกลำแสงพวกยานของเอเลี่ยนทำการดูดร่างเธอนั้นให้ขึ้นไปที่ด้านในยานของมันและพอเธอถูกว้าเข้าไปที่ด้านในเธอก็ได้พบกับเอเลี่ยนที่อยู่ภายในยานลำนี้อีกเป็นจำนวนมากก่อนที่มันจะมีเอเลี่ยนตัวหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาพร้อมกับใช้นิ้วของมันจิ้มแตะเข้ามาที่กลางหน้าผากของเธอจึงทำให้ตัวนางเอกนั้นก็เลยย้อนนึกถึงช่วงเวลาในวัยเด็กในคืนวันที่เกิดเรื่องขึ้นก่อนที่เธอจะเห็นภาพของเธอกับเพื่อนซี้อย่างมอสที่กำลังยืนทะเลาะกันอยู่ที่ด้านหน้าบ้านก่อนที่ภาพที่เธอเห็นนั้นมันจะเฉลยเรื่องทุกอย่างว่าทำไมคนในเมืองเมืองนี้ถึงไม่อยากพูดคุยหรืออยากพบปะกับทางด้านนางเอกซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าตอนที่นางเอกอายุได้12 ขวบเธอก็ได้ทำการใช้หิน ทำการฆ่าปิดจ็อบเพื่อนสนิทของเธอเพียงคนเดียวด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการและหลังที่พวกมนุษย์ต่างดาวพวกนี้ทำการส่งเสียงพร้อมกับส่งสัญญาณพูดคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับนางเอกจู่ๆพวกมันก็ทำการวาร์ปส่งนางเอกให้ร่วงตกลงมายังพื้นดินก่อนที่พวกเอเลี่ยนทุกตัวพร้อมกับยานทุกลำของมันนั้นพวกมันจะทำการวาร์ปหายไปและภาพก็ตัดไปที่เช้าวันต่อมาหลังจากที่เรื่องทุกอย่างมันจบลงนางเอกก็ตัดสินใจที่ทำการทิ้งอดีตและความทุกข์ทั้งหมดที่เธอมีก่อนที่ออกมาทำการทักทายเพื่อนบ้านทุกคนที่อยู่ภายในชุมชนแห่งนี้พร้อมกับเริ่มต้นชีวิตใหม่ในรูปแบบที่เธอนั้นต้องการในบ้านเกิดของเธอ และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ